ใกล้แล้วมอบมอบมอบต้องมอบต้องมอบ
ใช่เลยครับ
เอามื้อนี้คือการมาต่อนกรวมกันครับ มื้อนี้คือการย้ายค่ายของบ่าวตองกับพ่อสิทธิ์ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมเจอแล้วครับผมก็ช่องนาโคกหินแห่ครับ มื้อนี้นาโคกหินแห่เจอทีมงานใหญ่ครับผมจัดทีมงานใหญ่มวนๆเลยพี่น้องคอยติดตามชมว่าไผสิหมานบ่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้เอาตัวใดมาครับมื้อนี้
เอาบักเลียดาครับ
เด้อ
ตีพลาดไปแล้ว
ได้หมานไปนี่ได้เตรียมแล้ว
ตบพลาดไปเที่ยนึงนะครับมีแต่ของไอ้ดวงคุณครับได้สองแล้วครับ
เอาบ่ต้องหวัดดีพี่น้องได้นี่ เอาตัวใดมาครับมื้อนี้ เอาตัวใดมาครับมื้อนี้
มื้อนี้เอาแสนเก่งมากครับ
เด้อ
คือเก่าครับ
เอาขอบคุณพี่น้องในที่ละ ฝากขอบคุณมื้อนี้ที่ละ
ขอบคุณครับที่สนับสนุนครับแบ่งนก
กับพี่น้องทางชลบุรีทางภาคอีสานเฮาแน่เนาะ กับคนกับขอบคุณเลยมันหลายๆที่พ่อได้ค่ากระต้มขนมลูกเนาะใต้เนาะ ไอ้ดวง
นี่มันบินมา
สวัสดีครับผม นี่ติ๊กตัวอะไรมื้อนี่มันไปนี่
สองสองสู้ๆพุ่นแล้ว
คู่อ่างสองกุ๊กไว้ดวง
คู่อ่างสองกุ๊ก
โอ้สุดยอดเลยครับ แต่
ผู้ใดมีเงี้ยมาปั่นได้เด้อเงี้ย
นี่เด้อนี่
ปุ่นนกตัวเบิ่นว่างดีดินนู่นครับ มาลาย ให้นี่มาตามสามกุ๊ก สามกุ๊กเสียงใหญ่ครับผม อาจารย์ทำกำลังเอาปะเนียดขึ้นครับ สามกุ๊กเสียงใหญ่ ไม้นี่เป็นแถวหนองอ่างทองครับ รับชมเดี๋ยวผมไปเอานกขออนุญาตนกไปขึ้นครับผม ที่เป็นกำลังใจให้นาโคกมาตลอดครับ ภาพกีฬาสวยๆภาพกีฬามันครับพี่น้อง เอาขึ้นพระเดชแล้วครับคุณนะบินขึ้นบินลงครับพี่น้อง โอ้ดุขนาดครับนกส้นนี่ เอาไปเลี้ยงจะได้เป็นตอมัดครับนกส้นนี่ คุณ น้องเบิ่งนกเบิ่งไปพร้อมกันครับ ดูครับ ผมใส่พะเนียดหนาเดียวไหมครับ เนี่ยผมจะบอกพี่บอกน้องนะครับว่า เสี้ยนไหมครับเนี่ยพื้นที่มันหลาย ตัวเหลืองมันหลายมันเลยเขายากครับ ก็งากิ่งงาอย่างสิครับเวลาเขาใส่ต้นไม้เพื่อสายไฟเด้อพี่น้องเด้อ พื้นที่มันหลายเราต้องอ่านทินให้ดีครับ ถึงเขาเร็วนี่สู้กันมาโดนเลยครับผม เขาก็บ่เขาเทียพี่น้องเบิ่งพร้อมกัน ฟังเสียงพร้อมกันครับพี่น้อง ปึ๊บเป็นปุ่นนะจอมพเนียดแล้วครับ ซูมที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย ปึ๊บปุ่นนะพี่น้องเบิ่งนำกันปุ่นนะ ดูอีหลีครับไปทางหน้าดูวะเนี่ย ปีนออกไปทางหน้า มันไม่ยอมเขาข้างหน้าเลยครับพี่น้องฉลาดคักอีหลีนกตัวนี้ พูนไปทางหน้าเลยค้อนงามๆสวยๆพูนนะ พี่น้องปีนพะเนียดตีหมดเนี่ยเลย ตัวมันเนี่ยอีกแล้วโอ้ย ลงมาอีกแล้วปุ๊บ เอาต้นบินมาใส่อีก โอ้พี่น้อง อะไรคู่ตัวแม่อีกบ้าน พี่น้องหมานแล้วครับผม นะครับสุดยอดคาล่มเลยครับนี่ ยังดีครับ รอตั้งนานครับ กว่าจะได้ครับตัวนี้ไม้นี่ เจ้าหน้าดวงครับ เจ้าเด็ดไปเบิ้งเบิ้งกันกดไปเบิ้งหน้ากัน
ขางาม
งามบ่
งามงามงาม
หุ่นโอ้ของแท้เล่นบ่
ของแท้สำหรับปีกับ พอได้อยู่
ผมซื้อนกใหม่เข้ามาก็800แล้วผมเลี้ยงได้ปีกว่าแล้ว
ขางามขางาม
นกได้7 เดือน
นกตัวใหญ่นี่นะพ่อเนาะ
แม่นกเสียงกลม
มาก็700-800แล้วตั้งแต่
เป็นนกจักกุกเนี่ยพ่อ
กุกเดียวเสียงกลมเสียงมวนอยู่
ชอบตัวเดียวแหละตัวอื่นไม่ชอบก็ต้อง โอ้ระบบเสียงมันโอ้
โอ้ได้ เล่น
โอ้เสียง
แต่หาโมงเช้าไม่พอเนี่ยเพิ่งได้นี่ไหม
โอ้
คักอยู่ดิ
คักเนาะ จังซี่แหละ ซอยก็ดีอยู่
ห้ามบ่ครับสวยมัน
ซอยครับ
นกขวบว่าเฮา
พ่อเบิ่งได้อยู่ ต้องนกมันกำลังพัดขนจะขึ้นเป็นนก
เฮาสิเป็นเสียงนี่
นั่นอยู่
600-700 จะไปถาม
แต่ว่าขางาม
แม่น
งามบ่บ่ขาใหญ่บ่
งาม
ว่าแต่เสียงเขาหูเฮา
ขางาม
ผมฮัก
เออเสียงหูเฮา
ผมบ่อยากปล่อยมัน
กันเสียงบ่เฮาหูเฮานี่มัน
ผมอยากให้เป็นนก
เก็บ
มันปีนึงก็เสียงเขาหู
เอาเดี๋ยวก็ไกลเนาะพอเนาะ
เออแม่นเก็บเขาโกงไว้แล้วบัดนี้
จะไปปล่อย
เป็นตรง
นี่คือร้อง คือร้องสุด ตัวนึงอันนี่
บ่กินคนแน่ๆคันกินหลายคน
ก็ลงสุดเลย เอามาขังใส่กรงสองมือบ่กินเนี่ย
มันก็ว่ากินหลายแท้ยังบ่อยู่ว่าท่านก็ได้จะเอาโลด
นกดีๆเป็นเอายังบ่อยู่นก มันเป็นนกแม่พร้อมเด้นกตัวนั้น นกแม่คู่อ่างพร้อมแต่ว่าตัวผู้นั้นคู่อ่าง อ่าง สี่หาควบนี่แหละ
กินหลายแท้ก็บ่ว่าเว้ยทั้งนั้นก็ได้
นั่นเป็นย้อนเจ้าบ่ยินให้เจ้าที่เจ้าทาง
โอ้ยจะมาเว้าไร
นั่น
หากินไผกินมัน
โอ้โห หากินไผกินมัน
หากินไผกินมันมันยิ้มให้มันก็เหมือนตะบัว เอาไฟใส่เจ้าอันของเจ้าข่อยบ่เอาไหม
ผมบ่มักเลยหัวจังซี่ผมสั่งหัวเกี่ยวมาบ่แล้ว เขาเจ้าหัวเกี่ยวบ่
แม่นใส่หัวเกี่ยว
นี่ผมมีสั่ง
ดวงนี่บ่ได้นกตอมันคือกันเด้อมันเอานกไม้มาไปนั่งฟังกันมันบ่ขัน โอ้ยบ่ขันก็บ่ขันก็โคตรเด้อ เอาอยู่เฮียนเป็นพระเอกผู้นี้เดี๋ยวนี้ ว่านั้นขันยางไปเฮียนมันโอ้ยซื้อตัวนี้ดอกคนว่าผู้แล้ว
ออกมา
เอาออกมาน่ะตัวเปลี่ยนกันนั่นล่ะ
ซีรีส์
มิดซีรีส์ซ้ำกันก็ไปมันอาจจะเข้มมีกว่าใส่เกียวหลายเห็นบ่ เห็นบ่ มันติดแล้วบ่
แล้วต้องมาเอามาใส่อีกเนี่ย
โอ้ยพูดแล้ว
จัดดีแล้วบ่แสนเก่งวะเนี่ย
นี่บักอ้างนี่ล่ะได้มาแล้วนี่
โอ้ ฮะ คู่อ่างบ่เนี่ย
ครับ
โอ้ดกจะเลยคู่อ่าง
เออคืองาม
นี่ครับ
เอองาม
นี่ครับพี่น้องแสนเก่งของบ่าวตองครับผม
งาม
นี่สุดยอด
นี่งามไงนะพอเนาะ
เอองามนี่นกตัวงาม
มันเป็ด
ครับ
เออเบิ่งง่ายลายคอก็งามซ้ำ
นี่ครับ
อีหลี
นี่บ่เอิ้นน้องงามพอ
งาม
หมาเนี่ยเนาะ
เอาเย็นเย็นเย็นเบิ่งให้พอแล้วเบิ่งกันนะเย็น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 ดีๆเย็นบ่
เราก็หมานนะผมดีกว่า หมานดีๆตัว
บ่เห็นบ่ยืนค้อน
นกร้อยปีเป็ดซ้ำเลย
ครับ
นี่อ้างเลยนี่นี่ตัวนี้
กว้างเตี๋ย
ครับเห็นมันเข้าไปแล้ว
โอ้หมานอีหลีว่าไปถิ่มไปซื้อยังหมาน
ตรวจรถ
นี่หลายงามบ่ใช่อันซอยปีกก็งาม
แม่นบ่พ่อ อ่าง
ซ
บ่ชัดดอก
โอ
อยปีกตัวนี้ยังงามกว่าตัวที่ได้ก่อน
้
อ่างบ่ชัดดอก
งามกว่าตัวได้ก่อนซ้ำ
ครับผมอ่างบ่ชัด
สรุปมื้อนี้เอาได้ผู้ละแต้มเนาะ มาจากต่อก็เหมือน4แต้ม4ต่อบ่
มาสอง
<laughs> 2ต่อ
มาสองตัว
เอาคนละ2ต่อหน้าโคกมา2ต่อ
ครับ
บ่ต้องมา2 กว่า
พอมาอีกตัว
บ่ได้มาจากตัว
บ่ได้ว่าบ่มันแยกกันบ่แดง
โอ้ยพอมาสองตัว
พูนพี่น้องพี่แอ๋ความมันแท้นี่ของกินครับผม
โทรไปหาบักดวงดู
ตัวไปแล้ว
โทรไป
เอ้า ก็ถือว่าหมาเนาะมื้อนี้เนาะ
มาเนี่ย มาถาวเนี่ยนี่อยู่นี่
โอ้
แสนเจียงจันทร์แล้วครับ
ครับผม
โอ้งามต่อตัวนี้
นกตัวนี้แข็งหางต่อตัวนี้
งามงามงามครับ
ครับแข้งหางครับ
แต่ว่า
จะผูก
ของคุกเสียง
น้องต้อง โอ้ตัว
เอาใส่ยก
เบิ่งสนับปีดูครับ
สองกุกเต็มเสียงหน่อยเห็นบ่ตัวนี้
โอ้งามอยู่
กลางนี่เสียงกลาง
ตัวคืองามแท้เนาะเนาะพอเนาะ
เสียหลังกระจอดดีอยู่
อารมณ์ดีเด้
งามบ่พอ
งามงามงามเสียหลังจอดเลย
งามพอฝนบ่เบิ่งดูเบิ่งไล่เนี่ย
ยอดเลยนกตัวนี้
นกนี่สิบ่เป็นแต่ยังมันฟังมันขันว่ะเดี๋ยวให้เรา
สุดยอดเลย
โอ้ย
โอ้นก
วันนี้พอสิทธิ์ก็พอใจครับผม
ขึ้นไม่อยู่
แม่นบ่พอ
เสียงไงเสียงไง
อืม
เสียหลังจอดดีอยู่นี่เสียงไงเสียงไง
นกเสียงไงวะ ว่าเสียงกลาง
เออเสียงไงเสียงสิไปไง
เสียงกลาง
สนับปีกก็ดีสีก็ดี
เสียงกลางไป
นี่ขาก็งามขาก็งาม
งามงามงาม
ขาสั่นๆเนาะ
ขาสั่นๆใหญ่ๆนี่
มันทายขนสิพอมันคืองามแต่ขนมัน
มันนกกำลังเต็ม
อืม
คนแรกมันมีขันหลายนก
ครับ
ตัวผู้ครับ
ผู
เพราะว่าผมนั่งฟัง
โอ้
ผมเห็นมัน
งามอยู่
เอาบ่ต้องปลดปลดปลด
ซอยก็ดี
โฉบสองเทีย
บ่ใส่ตัวโดนมันได้แล้วบัดนี้
อ๋อตัวนี้ว่างอยู่บักโดน
เนาะ
ปะเนี่ยตัวนั้นเอาลงมาซ่อมอีกเอาคืนไปไหม โอ้เขาไข่เองนกตัว ขาสั่นๆนี่แม็ก
ทั้งเห็ดทั้งสองมัน
ขึ้นเร็วครับ ทั้งเห็นทั้งสอง ทั้งต่อทั้งสอง
มันนี้พอบ่ถาเอาเด้เสียงมันม่วนก็ดอยพอว่ามึง
เสียงไงบ่
มันเป็นนกไม้
เสียงกลาง
ตัว
บ่ นี่ตัวพ่อบ่
แล้วผมบอกว่า
ครับ
แอบอยู่บ้านนี่ก็
เสียงเสียงตัว
เอาขึ้นคันเลย
ตัวแอมไงแอมไงดีที่นกอ่ะ
ครับง่ายเพราะว่ามันขวบแล้วครับนกขวบแล้ว
มันตัว
โอ้งามงามงามเนาะ
ตัวแอบย่างนี่แอบย่างที่ดี
สองกุก
โอ้ยากคักดินอยู่ว่าซั่น
เบิ่งโดนเขาเอาควายใส่ทนาเป็นไถนานั่นน่ะ
เขาลมแรงงามเลยนี่
ครับ
จูงแล้วก็จูงอีก
บ่ไปน้ำคลองบาดนี้
เดี๋ยวพูดละเต็มแล้วละ อันนี้เขาสองเที่ยวที่พอนี่
เอามึงกันนะ เอาอยู่บ่
โอ้เอาดีมันนกไม้ไหมฝึกง่ายไหม มันคือบอกเจ้าอุโทษเนาะพอเนาะ
ออกเตี้ยเหรอ
หัวแต่ออกที่แรกนี่ ติดนกเลยนี่
เพิ่นนั่นเอาออกข้างเงี้ยมันน้ำเบาน้ำเบานี่ออกเรื่องทั้งพุ่นน่ะ มื้อนั้นน่ะมันตายกูเอาไปป้าแล้วบ่ขันจะค้ำซะดอก
ไอ้ป้ามันมากันติว
มันนี่บ่ขันเด้
เดี๋ยวนกข้าวหาวใส่มือ
แต่ว่าเตะเข้ากง
มาเฮาเฮาว่ามันนี่
เตะเข้ากงขวนขันก็กอกอยู่
ทางที่ฝนตกขึ้น แต่ว่าทางของผมบ่ตก ผมหาจังซี่
ไปอยู่ไป
นกขึ้น
ห้องหลวงแอมแปดกันแตกปึ้มปึ้มอยู่
นกมันนี่นกขาวที่พอแต่มึงล่ม
ร่มส่งบ้าน
นกขาวมาหลายมือแล้ว
ครับ
ได้ไปบุกกันนะ
อันไอ้ดวงได้สองตัว จับไปแล้วสอง
แล้วเพิ่นนั่นต้นนก อยากติดนกดีแล้วจะเป็นหยังไปน้ำกันก็ได้
เตี้ย
เออ
มันบ่เขียวไอ้แขวมันบ่ทันบานแขวมันบานก่อน แขวกำลัง
น่าอยู่
แม่นบ่ คือกันเดียวบอกกัน
แขวมันบ่ทันบาน
บ่ทันได้มาทางนี้เทื่อ
40ก็ <laughs> สาวกันแล้ว
โอ้ยสิไปย่านหยังตำรวจตัวนี้
โอ้เนาะ
ผมยังบ่ไปทาง
เอา
ข่อยเคยติดจับมัน
น้ำใสแล้วครับผม
นี่จะไปตีลี
เอายากหลายเนาะมันว่านี่
เอาสิย้ายใกล้ก็ย้ายตัว นกต่อซื้อหยังนี่
โอ้แนวนี่
นกซื้อหยังนี่
นก
ท่านมีซื้อบ่นกไม้เห็นบ่
ไปถ้าเจ้ามักบ่พะเนียดจะขอเจ้าเงินให้ ระวังสี
บ่ยากนำผมบ่ยาก
เออเออ
บ่ยากเรื่องเงิน
เล่นน้ำกัน
เออ
ผมก็อยากได้พะเนียด
เออ
สมมุติว่า
ถ้าได้พะเนียดมาผมสิซื้อสาวๆซื้อ
สมมุติว่าเจ้าไปพอนกตัวนี้ปั๊บเอาตัวให้นะว่าซั่นว่าเสียให้ดอก500 ข่อยสิบ่เอา
นกตัวนี้ นกตัวนี้อาทิตย์หนึงขึ้นเต็มเปี้ย ขันเปี้ยเต็มเปี้ยคารมนี่บ่ต้องพูดถึงดอกถ้าว่าพ่อนี่เห็นบ่นี่ เอิกนี่ ใครจะมาแตกตะข้อลงมา
เอางามงามงามเอาต่างคนก็ต่างถือใจ
งามบ่น่ะ
นี่พอมักเนาะพอเนาะ เออมักมักเอาผู้แบ่งกะเอาถือใจเต็มที่กับราคาเอา
เอาก็แบ่งให้
เออแบ่งให้ไปเล่นเออเออ
แบ่งทีมงานไปเล่น
เออ
งามอยู่เบิ่งแบบ
งามงามบ่ พอได้อยู่
เนาะเบิ่งแน่นกยังสิมาอยู่จังซี่มันดินหัวแตกหัวแตน
แม่นอยู่เอานกไม้ลิ้นดินมาแจก
เมียข่อยนี่ก็สิปล่อยนกอ่ะ ปล่อยมื้อนี้ข่อยซื้อมื้ออื่น
พุ่นเจ้าของนกเพิ่นเด้อบัดนี้ปล่อยให้
เออ
ทีมงานเพิ่นไปเล่น
เออ
ทีมงานใหญ่
เออ
ยกจักบาทเขาเลย
เออ ไปเบิ่งน้ำกันนะไปเบิ่งเฮียนพร้อม
เอาเปลี่ยนเล่นนั่นเนี่ยจับพะเนียดทั้งสองคนเนี่ย
เออเอา
เอาเนี่ยใหญ่ไข่เอามอบมอบมอบต้องมอบต้องมอบ
ใครเลยครับ
เออ เอามื้อนี้คือการมาต่อนกรวมกันครับ มื้อนี้คือการย้ายค่ายของ
เออ
บ่าวตองกับพ่อสิทธิ์ครับผม
ครับผม
ในราคาบ่แพงดอกครับหนึ่งเท่าครับผม
หนึ่งเท่า
เออ ราคามาตรฐานครับ
ครับผม
เอา กะบ่าวต้องมีหยังบอก
มาแย่ไข่มดแดงชอบ <laughs> มาเจอ ชอบ
<laughs> ตอนนี้กับทีมงานเดียวกันแหละครับพ่อชัยเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปแล้วครับพ่อชัยสวัสดีครับผม
ครับเดี๋ยว
พ่อสิทธิ์ครับ
ไม่เออ
ครับครับพอกันคลิปหน้าครับผมครับผมมาต่อครับ
ครับผม
คันบ่เนี่ยสองนาน